โอเคครับมาแจกโปร warz JubJibZ นะครับขั้นตอนแรกก็เข้าเกมนะครับเข้าเกมเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเข้ากดเข้าเกมนะครับ เดี๋ยวผมให้ตัวนี้ไปตัว inject ตัวนี้ กด run admin ขึ้นมาแล้วกด shift แล้วก็เข้าเกมนะครับ มันจะรอประมาณ1 นาทีอ่ะล็อกเมาส์ถ้าเข้าเกมแล้วมันจะล็อกเมาส์ประมาณ10 วิอ่ะ รอแป๊บนึง นับเลย10 วิอ่ะ มันเป็นเพราะกันโปรมันมาล็อกเมาส์ครับ มันไม่มีกี่มันมีกี่กันโปรนะครับแล้วที่ล็อกเมาส์ อ่ะเลือกตรงนี้เป็น MediA นะครับเลื่อนมาแล้วก็ตรงนี้เป็น MediA แล้วก็ add file JubJib แล้วก็กดตรงถูกต้องตรงนี้แล้วกด inject แล้วก็โอเค โอเคต่อปุ๊บ ปุ๊บ เอาเซตนี้ละกัน ปุ๊บหน้าโปรเจกต์นะครับเท่านี้นะครับ มันจะเป็นมันค้างเพราะอะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวผมเข้าให้ดูอีกรอบนะ มันเป็นเพราะกันโปรมัน นะครับ ไม่ต้องสนใจมันนะครับกันโปรมัน มันจะเป็นหน้าจออย่างนี้ไปปรับเอานะครับปรับหน้าจอเล็กก็ได้หน้าจอใหญ่ก็ได้แล้วปรับ ปรับแบบนี้เอานะครับ แล้วก็ไปหน้าเดสก์ท็อปแล้วก็เปิดอันนี้มาเหมือนเดิม ลบไปปึ๊บ แล้วก็เลือกเป็น MediA ไหนว่า MediA add file กดนี้ แล้วกด inject อันนี้ เดี๋ยวรอกันแป๊บนึง เนี่ย มันจะเป็นหน้ามันขนาดนี้นะครับอันนี้เครดิตนะครับ ไปแจกต่อก็ให้เครดิตด้วยนะครับ หายตัวยิงแรงติดหมดนะครับ เปิดมา ปึ๊บ แล้วแต่จะปรับสีนะครับผมปรับประมาณนี้ ปรับตามอันนี้เลย ผมจะเปิดประมาณนี้ครับ ล็อกเป้าแล้วก็ล็อกเป้านะครับแล้วก็กดคลิกขวาอันนี้เป็นตอนหน้ามันจะเป็นสีแดงใช่ไหมหลังกำแพงมันแล้วแต่จะปรับนะครับผมปรับเป็นสีม่วงแล้วกัน เลือกดังดิด ปรับผมปรับเป็นคลิกซ้ายแล้วกัน จะได้ยิงง่ายๆมา วิธีนี้นะครับถ้าเราอยากไม่ให้มันเห็นเราก็หายตัวขึ้นมาเลย นี่ครับ ตายหนึ่งครับ ตายหนึ่ง เก็บนะครับ เซต50นะครับเซตเนี่ย ผมมัน เก็บหมดเลยครับ เป่ารีเลือดเก็บ มันก็ประมาณนี้ครับโปรเจกต์ผมนะครับผมโม่มาใหม่นะครับเมื่อกี้ ผมจะไปแก้อยู่มันเป็นอะไรไม่รู้น่ะ คลิกซ้ายนะเห็นปะคลิกซ้ายมันจะนี้นะครับเดี๋ยวผมไปแก้ให้คลิกขวามันจะหลังกำแพงนะครับ แล้วแต่คนจะปรับแล้วกัน ผมปรับแบบนี้แล้วกัน กดไลค์กด subscribe ด้วยครับคลิปนี้ขอ15ไลค์เพื่อ ความสนับสนุนทำต่อไปครับ กดไลค์กด subscribe นะบายจุ๊บ